สามีคิดว่าเธอตายเพราะอุบัติเหตุ โดยไม่รู้ว่าเธอกับลูกสาว ต้องขอทานประทังชีวิตอยู่ข้างถนน เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังปอกแปะ น้ำซึมผ่านรอยรั่วหยดลงตรงกลางที่นอนผืนเก่า หญิงสาวกอดลูกสาววัยห้าขวบแน่นตัวสั่นด้วยความหนาว กลิ่นอับชื้นของผ้าห่มเปียกโชกทำให้เธอแทบอาเจียน ไฟจากเสาไฟฟ้าสลัวสลัวทอแสงลงมากระทบใบหน้าอิดโรย ข้างถนนเต็มไปด้วยเสียงรถวิ่งผ่านฉ่ำไปด้วยโคลนและน้ำขัง เธอก้มหน้าเปิดฝาข้าวกล่องพลาสติกเก่าในนั้นมีข้าวปั้นเหลือครึ่งลูก ลูกสาวตาแดงๆมองจ้องเหมือนจะร้องไห้อีกครั้ง เธอยื่นข้าวไปให้ลูก แม่ไม่หิวหรอกลูกกินเถอะนะ เด็กน้อยกัดข้าวเบาๆน้ำตาไหลรินตามแก้ม เสียงฟ้าร้องทำให้ทั้งคู่สะดุ้ง เมื่อห้าเดือนก่อน เธอเคยนั่งอยู่ในรถคันเดียวกับสามีขับผ่านถนนสายเดียวกันนี้ อุบัติเหตุเกิดขึ้นเร็วจนเธอจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างมืดลงกลิ่นควันไหม้และเสียงกรีดร้องยังตามหลอกหลอน เธอฟื้นขึ้นมากลางป่า เลือดอาบเต็มใบหน้าแขนขาเจ็บจนขยับไม่ได้ ไม่มีใครอยู่รอบตัวไม่มีใครกลับมาหา เธอคลานออกจากซากรถหอบหายใจแรงในอากาศเย็นเฉียบ ตอนนั้นเธอคิดถึงลูก คิดถึงสามีที่คงกำลังรออยู่ที่โรงพยาบาล แต่เมื่อเธอกลับไปบ้าน กลับไม่มีใครเปิดประตูต้อนรับ ทุกคนในบ้านคิดว่าเธอตายไปแล้ว มีงานศพมีการเผาร่างแทนร่างเธอ เธอถูกลืมไปเหมือนไม่เคยมีชีวิต ไม่มีเอกสารไม่มีใครเชื่อว่าเธอคือตัวจริง เธอกลายเป็นคนไร้ตัวตน ต้องอุ้มลูกหนีออกจากเมือง ขอข้าวตามวัดขอเศษเงินตามตลาดนัด คืนนั้นขณะที่เธอกำลังหลับตา เสียงรถหรูคันหนึ่งจอดข้างทาง เสียงเปิดประตูเสียงรองเท้าหนังกระทบพื้น เสียงที่เธอจำได้ดี ขอทานแบบนี้น่าสงสารจัง เธอลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่าแสงไฟจากรถส่องลงบนใบหน้าของเขา ชายในชุดสูทสีเข้ม ใบหน้าที่เธอเฝ้าคิดถึงทุกคืน สามีของเธอกำลังยื่นธนบัตรให้ลูกสาวของเธอเอง เธออ้าปากจะพูด แต่เสียงมันไม่ออก ร่างกายแข็งค้าง ลูกสาวยื่นมือไปรับเงิน ขอบคุณค่ะลุง เขาหัวเราะเบาๆแล้วหันกลับไปขึ้นรถ ไม่ทันได้มองหน้าเธอแม้เพียงแวบเดียว หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงเครื่องยนต์เริ่มคำราม ไฟท้ายรถสว่างวาบกลางความมืด เธอพยายามยันตัวลุกขึ้น ขาไม่มีแรง ปากแห้งผาก คอแหบจนแทบเปล่งเสียงไม่ได้ ปากประพัดเธอเรียกชื่อเขาเสียงแผ่ว แต่เสียงนั้นจมหายไปในเสียงฝน เขาไม่หันกลับมา รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป เธอทรุดลงบนพื้นโคลน น้ำตาไหลรินเธอกัดริมฝีปากแน่น ลูกสาวกอดเธอไว้แน่น ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ แม่รู้จักเขาเหรอ เธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เขาคือพ่อของลูก แสงจากท้ายรถคันนั้นหายลับตา ทิ้งไว้เพียงเสียงฝนและกลิ่นยางรถยนต์ที่จางลง ในอกของเธอมีเพียงความปวดร้าว ปวดร้าวยิ่งกว่าตอนเกิดอุบัติเหตุเสียอีก ในสายตาของเขา เธอไม่ใช่ใคร แค่ขอทานคนหนึ่ง ไม่มีแม้เงาในความทรงจำของเขา เธอกอดลูกแน่น มือที่เปื้อนโคลนลูบศีรษะลูกเบา ฮ่าฮ่า แม่จะไม่ยอมให้เขาจากเราไปแบบนี้ เธอหันมองถนน ในใจเริ่มลุกเป็นไฟ เธอจะหาทางกลับเข้าไปในชีวิตของเขา ไม่ใช่เพื่อขอร้อง แต่เพื่อให้เขารู้ว่าเธอยังอยู่ และลูกสาวของเขา ไม่ใช่เด็กขอทาน แต่เป็นสายเลือดของคนที่เขาเคยรักหมดหัวใจ เสียงฝนยังคงตก แต่ในดวงตาของเธอ ไม่มีน้ำตาอีกต่อไป มีเพียงความมุ่งมั่นที่ไม่มีใครดับมันได้ รุ่งเช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนๆทะลุผ่านเมฆฝน ผู้คนเริ่มทยอยเดินผ่านริมฟุตบาท เสียงประกาศจากลำโพงรถขายของดังแว่วมา เธอตื่นก่อนลูก นั่งเงียบๆมองฝ่ามือที่แตกร้าว มือของคนที่เคยถือช้อนเงิน กลายเป็นมือที่ยื่นขอเศษเหรียญจากคนแปลกหน้า เธอหลับตาลง ภาพใบหน้าของสามีผุดขึ้นในความคิด รอยยิ้มเขารอยยกอดของเขา คำสัญญาที่เขาเคยพูดไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะไม่ปล่อยมือเธอเด็ดขาด แต่เขากลับปล่อย ปล่อยทั้งเธอและลูก ให้ร่วงหล่นลงสู่ข้างถนน เสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาใกล้ เธอลืมตาขึ้น ชายชราคนหนึ่งยืนมองเธอกับลูกด้วยแววตาอ่อนโยน แม่หนูดูไม่ใช่คนเร่ร่อนนี่ เธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ไม่พูดอะไร น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยเมตตาแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ เธอต้องการความยุติธรรม ต้องการคืนศักดิ์ศรีให้ลูก ต้องการให้ประภัสจำได้ว่าเขาทิ้งอะไรไว้เบื้องหลัง เธอลุกขึ้น อุ้มลูกสาวไว้แนบอก เดินมุ่งหน้าไปทางกลางเมือง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความทรงจำ ตึกเก่าสวนสาธารณะร้านกาแฟมุมถนน ที่ที่เขาเคยจูงมือเธอเดินยิ้มเหมือนโลกเป็นของเรา เธอหยุดหน้าตึกบริษัทใหญ่ ป้ายทองติดหน้าอาคารสะท้อนแสงแดดวาววับ ชื่อของเขาสลักอยู่ตรงนั้น ประภัสอคินกรกรุ๊ป เธอยืนมองอยู่นาน ก่อนจะก้าวเข้าไปในล็อบบี้ พนักงานต้อนรับหันมามอง สีหน้าเปลี่ยนไปทันทีที่เห็นเธอในเสื้อผ้าขาดเก่า ขอโทษค่ะที่นี่ไม่อนุญาตให้ขอทานเข้า เธอยิ้มบาง ฮ่าฮ่า หยิบสร้อยเส้นหนึ่งจากกระเป๋าเสื้อ สร้อยที่เขาเคยซื้อให้ในวันแต่งงาน มีชื่อเขากับเธอสลักไว้ ไปบอกเขาว่าคนที่เขาคิดว่าตายไปแล้ว กำลังยืนอยู่ที่นี่พร้อมกับลูกของเขา พนักงานชะงัก สายตาจับจ้องสร้อยในมือเธอ แววตาเริ่มลังเลสงสัยสั่นไหวเล็กน้อย หญิงสาวยังยืนตรงนั้น ไม่ก้าวถอยแม้แต่ก้าวเดียว เสียงหัวใจเต้นแรงในอก ทั้งความกลัวความเจ็บและความหวังปะปนกัน พนักงานหันหลังรีบเดินเข้าด้านใน เธอกอดลูกแน่นกว่าเดิม เด็กหญิงเงยหน้ามองเธอ แม่เราจะเจอพ่อแล้วใช่ไหม เธอไม่ตอบ เพียงแต่มองตรงไปข้างหน้า ประตูลิฟต์เปิดออก ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเข้มเดินออกมา ใบหน้าคุ้นเคย เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและสง่างาม เขาหยุดชะงักทันทีที่เห็นเธอ เหมือนถูกดึงย้อนกลับไปยังอดีต ชลธิชา เขาพูดชื่อเธอเบา ฮ่าฮ่า เธอไม่หลบตา เขาเดินเข้ามาช้า ฮ่าฮ่า แต่ยังคงไม่แน่ใจในสิ่งที่เห็น เธอไม่ใช่ว่า เธอยื่นสร้อยให้เขา ฉันยังไม่ตาย เขารับสร้อยมากำไว้แน่น สายตาเริ่มสั่นไหว แล้ว แล้วลูก เด็กหญิงหลบอยู่ข้างหลังแม่ ดวงตากลมโตมองชายตรงหน้า เธอก้าวออกมาอย่างไม่มั่นใจ หนูชื่อมิลิน แม่บอกว่าพ่อชื่อประภัส เขาทรุดลงกับพื้นทันที มือสั่นร่างกายชาวาบ พระเจ้า ชลธิชายังยืนนิ่งน้ำตาเริ่มคลอเบ้า ไม่ใช่เพราะความตื้นตัน แต่เพราะรอยร้าวในใจมันลึกเกินจะประสาน ห้าเดือนเราอยู่ข้างถนน เธอมีชีวิตสวยหรู ในขณะที่ฉันต้องป้อนข้าวลูกด้วยมือที่ของเงินคนแปลกหน้า เสียงในล็อบบี้เงียบลง ผู้คนเริ่มมองมา แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยอะไร ประภัสเงยหน้าขึ้น ฉันคิดว่าเธอตายไปแล้วจริงๆ ฉัน ฉันเห็นศพ ศพที่ไม่ใช่ฉัน เธอตอบเสียงเรียบ ดวงตานั้นเยือกเย็นยิ่งกว่าฝนเมื่อคืน เธอเผาร่างใครแล้วลืมฉันกับลูกอย่างง่ายดาย เขาส่ายหน้าพูดไม่ออก มือกำสร้อยแน่นจนเส้นเลือดปูด น้ำตาชายผู้เคยแข็งแรง ไหลลงสู่พื้นหินอ่อนอย่างไร้เสียง ประภัสเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยสำนึกผิด แต่สายตาของเธอ ไม่มีแม้เศษเสี้ยวแห่งความอ่อนโยน เธอไม่ออกตามหา ไม่แม้แต่จะสงสัยว่าเพราะอะไรฉันถึงหายไป เสียงของเธอสั่น แต่ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ ลูกสาวเงียบงัน ยืนอยู่ระหว่างพ่อแม่ที่เคยเป็นครอบครัว โลกทั้งใบของเด็กคนหนึ่ง ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน ประภัสเอื้อมมือไปหามิลิน แต่ชลธิชาก้าวขวางไว้ เธอไม่มีสิทธิ์แตะต้องเธอ เขานิ่งงัน ความรู้สึกผิดล้อนอก ฉันอยากแก้ไข อยากดูแลทั้งเธอและลูก อยากให้พวกเธอกลับมา กลับไปทำไม เสียงเธอคมเฉือนหัวใจ เพื่อให้ฉันนั่งอยู่ในบ้านใหญ่ แล้วต้องกลัวว่าวันหนึ่ง เธอจะทิ้งฉันไว้กับเถ้าถ่านอีกครั้งเหรอ ชายหนุ่มนิ่ง เสียงคนรอบข้างเริ่มซุบซิบ แต่ในหูของเธอมีเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ฉันไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว แต่เธอ เธอจะเสียลูกไป ถ้าเธอไม่พิสูจน์ว่าเธอควรเป็นพ่อ เขามองเธออย่างว้าวอน น้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮ่า ภาพผู้ชายที่เคยมั่นคงที่สุดในชีวิต กลับอ่อนแอจนน่าสงสาร เธอหันหลังพูดทั้งที่ไม่มองหน้าเขา อย่าคิดว่าคำขอโทษ จะเปลี่ยนอดีตที่เราต้องอดข้าว หรือคืนที่ลูกต้องร้องไห้กลางสายฝน เธอจูงมือลูก ก้าวออกจากล็อบบี้ที่เย็นเฉียบ แสงแดดข้างนอกจ้าเกินกว่าจะมองตรง แต่มันอุ่นกว่า อุ่นกว่าแววตาเขาในวันนี้หลายเท่า และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของการทวงศักดิ์ศรีคืน ในโลกที่เคยคิดว่าเธอตายไปแล้วอย่างสิ้นเชิง เสียงส้นเท้าของเธอกระทบพื้นหินหน้าตึก ทุกก้าวคือคำประกาศ ว่าเธอไม่ได้หายไป เธอไม่ได้ตาย ผู้คนที่ผ่านไปมาเริ่มหันมอง บางคนจำเธอได้ บางคนกระซิบกันเบา ฮ่าฮ่า นั่นภรรยาของคุณประภัสไม่ใช่เหรอ แต่เธอไม่สนใจ เธอมีเพียงมือของลูกที่กุมไว้แน่น มีเพียงความตั้งใจที่สว่างชัดในหัวใจ เธอหยุดยืนหน้าถนน มองรถราแล่นผ่านด้วยดวงตาแน่วแน่ สายลมปะทะใบหน้า แต่ครั้งนี้เธอไม่รู้สึกหนาว มิลินเงยหน้ามอง แม่จะพาหนูไปไหน เสียงของเด็กหญิงสั่นนิด ฮ่าฮ่า แต่เชื่อใจในมือที่กุมของเธอไว้ ชลที่ย่อตัวลง สบตาลูกสาวอย่างแนบแน่น แม่จะพาหนูไปหาชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครลืมเราได้ง่ายๆอีก เด็กหญิงพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ซ่อนรอยยิ้มเล็กไว้ที่มุมปาก แม้จะยังไร้บ้าน แต่มีแม่ที่ไม่เคยยอมแพ้ ข้างหลัง ประภัสยืนอยู่ในเงาตึก มองเงาหลังของพวกเธอที่ค่อยๆห่างไป มือของเขายังกำสร้อยแน่น บนเส้นทางที่เขาคิดว่าเดินอยู่คนเดียว กลับมีเงาของอดีตตามหลอกทุกก้าว เขารู้แค่เงินหรืออำนาจ ไม่มีวันซื้อความศรัทธาคืนมาได้ เขาก้าวกลับเข้าไปในตึก แต่ก้าวนั้นหนักอึ้ง เพราะในใจเขา เพิ่งรู้ว่าเขาเพิ่งเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไปอย่างถาวร แสงแดดยามสายสาดลงบนไหล่ของเธอและลูก เงาของทั้งสองทอดยาวไปตามทางเดินริมถนน แต่ในหัวใจของเธอ ไม่มีความรู้สึกหนักแน่นเท่าเงานั้นเลยแม้แต่น้อย เสียงรถเมล์จอดดังเอียด เธออุ้มลูกขึ้นไปนั่งที่เบาะหลังสุด มองออกไปยังเมืองที่เคยเป็นของเธอ แต่บัดนี้มันกลายเป็นเพียงฉากหลังของอดีตที่แหลกสลาย แม่เราจะไปอยู่ที่ไหน เสียงของมิลินเบาเหมือนลม แต่ทุกคำเป็นเหมือนคำถามที่แทงลึกเข้าไปในหัวใจ เธอกุมมือลูกแน่น หันไปยิ้มแม้หัวใจจะยังสั่นไหว ที่ไหนก็ได้ที่เราสองคนอยู่ด้วยกัน แค่นั้นก็พอแล้ว เธอมองดูแหวนแต่งงานบนนิ้วที่ยังไม่เคยถอด เหล็กเย็นๆเสียดกับผิวที่แห้งกร้าน แต่ความผูกพันในอดีต มันไม่มีความหมายอะไรอีกแล้ว เธอเอื้อมมือถอดแหวนออก มองมันสักพัก แล้วค่อยๆหย่อนลงไปในกระเป๋าผ้าใบเก่า ไม่ใช่เพราะเธอลืมเขา แต่เพราะเธอเลือกจะจำในแบบที่ไม่เจ็บอีก รถเมล์แล่นผ่านย่านธุรกิจ ผ่านโรงแรมหรูผ่านป้ายโฆษณา ผ่านความฝันเก่าๆที่เคยอยู่ในใจเธอ ข้างทาง เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งกำลังแจกใบปลิวงานแม่บ้าน เธอยื่นมือไปรับมา สายตาเริ่มมีประกาย เราจะเริ่มต้นใหม่ที่นี่นะลูก แม่จะไม่ให้หนูอดอีกต่อไป และแม่จะไม่ยอมเป็นแค่เงาในชีวิตใครอีกแล้ว มิลินยิ้ม ตาใสเป็นประกาย หนูเชื่อแม่ รถเมล์แล่นต่อไปบนถนนที่ไม่มีใครรู้จุดหมาย แต่ในหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอได้เลือกแล้ว เลือกจะมีชีวิต ในแบบที่ไม่มีใครกล้าทิ้งเธอไว้ข้างหลังอีกครั้ง รถเมล์เคลื่อนตัวผ่านย่านชุมชน เสียงผู้โดยสารพูดคุยกันเบา ฮ่าฮ่า กลิ่นลมร้อนปนไอแดดลอยเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดไว้ ชลธิชาหลับตาลง สูดลมหายใจลึก ราวกับต้องการกลืนทุกความเจ็บปวดไว้ในอก ให้มันกลายเป็นเชื้อไฟเผาอดีตที่กัดกินหัวใจ เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตาจับจ้องใบปลิวในมือ ตำแหน่งแม่บ้านร้านอาหารเล็กๆย่านตลาดเก่า เงินเดือนน้อยนิดแต่มีที่พักให้แม่ลูก มันไม่ใช่งานที่เธอเคยฝันถึง แต่มันคือทางรอด ทางเดียวที่เธอเลือกได้ด้วยตัวเอง รถจอดที่ป้ายตลาด เธอจูงมือลูกลงมา เสียงตลาดจอแจกลิ่นอาหารลมหายใจของผู้คน ทั้งหมดนี้เหมือนปลุกหัวใจของเธอให้ตื่นขึ้น เธอเดินตรงไปยังร้านอาหารที่ระบุไว้ในใบปลิว ร้านเล็กๆติดพัดลมเก่า เจ้าของร้านเป็นหญิงวัยกลางคนใบหน้าเข้มแววตาเด็ดขาด มาหางานเหรอ ชลธิชาพยักหน้า หนูมีลูกแต่ทำงานได้นะขนักเบาไม่เกี่ยง หญิงเจ้าของร้านมองเธอจากหัวจรดเท้า เห็นแววตามุ่งมั่นคู่นั้น แล้วก็ถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า เอาเธอลองทำดูถ้าขยันจริง ฉันไม่ไล่เธอแน่ มุมปากของชลธิชาเผยยิ้มจาง ไม่ใช่ยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่เริ่มก้าวแรก จากก้นเหวขึ้นมาสู่ผิวดินอีกครั้ง มิลินนั่งอยู่มุมหนึ่งของร้าน วาดรูปด้วยดินสอไม้ที่เจ้าของร้านให้ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองแม่ของเธอที่กำลังล้างจานหลังร้าน ภาพนั้นไม่หรูหรา ไม่สะดวกสบาย แต่มันคือภาพของความกล้าหาญ เพราะสำหรับเด็กคนหนึ่ง แม่ที่ลุกขึ้นสู้คือซูเปอร์ฮีโร่ที่แท้จริง เสียงจานกระทบกันเบา ฮ่าฮ่า เสียงหม้อเดือดบนเตา เสียงหัวใจของแม่ที่ไม่ยอมแพ้ กำลังสานต่อเรื่องราวใหม่ที่เธอเป็นคนเขียนเองทุกบรรทัด กลิ่นอาหารลอยอบอวลในร้าน ผัดกระเพราร้อนๆบนกระทะส่งเสียงชา ชลธิชาสวมผ้ากันเปื้อนเก่า ฮ่าฮ่า เหงื่อหยดลงแก้มแต่แววตากลับแน่วแน่ มือของเธอขยับไม่หยุด ล้างจานหั่นผักเสิร์ฟข้าว ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยจังหวะของคนที่ไม่มีเวลาจะอ่อนแอ เจ้าของร้านแอบมองจากหลังเคาน์เตอร์ เห็นหญิงสาวผู้นี้ขยันไม่หยุด ไม่มีคำบ่นไม่มีคำปฏิเสธ มีเพียงความเงียบและความอดทนที่แผดเผา แม่หิวหรือยัง เสียงเล็กๆดังขึ้น มิลินถือจานข้าวเล็กๆเดินมาหา มีไข่เจียวกับข้าวเปล่าอยู่ในนั้น ชลธิชาหันมามองลูก รอยยิ้มผุดขึ้นกลางใบหน้าที่อ่อนล้า ลูกกินก่อนเถอะแม่ยังทำงานอยู่ ไม่เป็นไรหนูรอได้ มิลินนั่งลงที่มุมเดิม ดวงตาคู่น้อยมองแม่ด้วยความภาคภูมิใจ แม่ของเธอเก่งกว่าใครในโลก ยามเย็นย่างเข้ามาช้า ฮ่าฮ่า ผู้คนเริ่มเบาบาง เจ้าของร้านเดินมาหยุดข้างชลธิชา วันนี้พอแค่นี้ไปพักเถอะ เธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ก่อนจะถอดผ้ากันเปื้อนพาลูกเดินขึ้นห้องชั้นบน ห้องเล็กแคบมีเพียงฟูกเก่าผ้าห่มผืนบาง แต่สำหรับพวกเธอมันคือวังที่ซ่อนจากพายุ มิลินหลับไปก่อน เธอนั่งมองลูกในความมืด จู่ๆน้ำตาก็ไหลลงช้า ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะโล่งใจ ในที่สุด เธอก็ยืนได้ด้วยขาของตัวเองอีกครั้ง แม้ในใจลึกๆเธอยังเจ็บ ยังรู้สึกถึงแผลที่ประภัสฝากไว้ แต่เธอเลือกจะไม่ให้แผลนั้น กัดกินอนาคตของลูก มือถือเครื่องเก่าถูกหยิบขึ้น หน้าจอแตกร้าวแบตเตอรี่ใกล้หมด เธอเปิดดูรูปเก่า ฮ่าฮ่า ภาพแต่งงานภาพลูกยังแบบเบาะ และภาพเขาชายที่เธอเคยรักสุดหัวใจ เธอมองอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆกดลบทีละภาพ ไม่มีคำร่ำลา ไม่มีคำอธิบาย เพราะบางคน ต่อให้รักมากแค่ไหน ก็ไม่มีค่าพอจะอยู่ในความทรงจำอีกต่อไป นิ้วของเธอแตะหน้าจออย่างมั่นคง ภาพสุดท้ายหายไปจากเครื่อง เหลือเพียงหน้าจอว่างเปล่า และแววตาที่ไม่สั่นไหวอีกต่อไป เธอวางโทรศัพท์ลงข้างหมอน ลมหายใจลึกๆถูกกลั้นไว้ชั่วครู่ ก่อนจะปล่อยออกมา ช้าเนิ่นนานและปลอดโปร่ง ด้านนอกหน้าต่าง แสงไฟในตลาดเริ่มดับทีละดวง ลมเย็นพัดเข้ามาปะทะใบหน้า นำกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ริมทาง เธอเอนตัวนอนข้างลูก มือโอบกอดมิลินเบา ฮ่าฮ่า ในอ้อมกอดนั้น ไม่มีความหวาดกลัวไม่มีความไร้ค่า มีเพียงความรักที่บริสุทธิ์ แม่ เสียงละเมอเบาๆดังขึ้นจากเด็กหญิง เราจะไม่หายไปอีกใช่ไหม ชลธิชากระซิบ เสียงของเธอนุ่มแต่หนักแน่น ไม่มีใครแยกแม่กับลูกได้อีกแล้ว คืนแรกในห้องเล็กๆ นี้ คือคืนแรกในชีวิตใหม่ของเธอ แม้ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร แต่เธอรู้ เธอจะไม่ถอยกลับไปในเงามืดอีก ขณะเธอกำลังจะหลับตา เสียงโทรศัพท์สั่นเบา ฮ่าฮ่า หน้าจอสว่างขึ้นในความมืด ชื่อของคนที่เธอเพิ่งลบ ประภัส เธอจ้องมันอยู่พักหนึ่ง เสียงหัวใจเต้นเงียบๆในอก แต่นิ้วของเธอกลับมั่นคง เธอปัดหน้าจอลงปิดเสียงและหันหน้าหนี เธอเลือกแล้ว เลือกอนาคตที่ไม่มีเขา เลือกการเติบโตที่ไม่ต้องพึ่งความสงสาร แสงไฟสลัวลอดหน้าต่างเข้ามา แต้มลงบนใบหน้าหญิงสาว ที่เคยถูกทอดทิ้ง แต่ไม่เคยพ่ายแพ้ และในความเงียบนั้นเอง เธอก็หลับไป พร้อมรอยยิ้มบางเบา ของคนที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยศักดิ์ศรีที่แท้จริง เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมแสงแดดอ่อน ลำแสงลอดผ่านผ้าม่านเก่าๆสะท้อนบนใบหน้าของชลธิชา เธอลืมตาขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า มองลูกสาวที่ยังหลับสนิทในอ้อมแขน เสียงนกจากหลังคาไม้ปลุกให้เธอลุกขึ้น เธอจัดผ้าห่มให้ลูกเบา ฮ่าฮ่า ก่อนเดินลงไปยังครัวเล็กๆของร้าน เริ่มต้นวันด้วยมือที่เคยสั่นไหว แต่ตอนนี้มั่นคงดั่งหินผา เธอล้างข้าวหั่นผักจุดเตา หัวใจเต้นอย่างเป็นจังหวะ ทุกอย่างช้าแต่มั่นคง เหมือนชีวิตของเธอในตอนนี้ เจ้าของร้านเดินเข้ามาพร้อมกาแฟร้อน วางแก้วลงข้างเธอแล้วยิ้ม เธอผ่านอะไรมาก็ไม่สำคัญ วันนี้เธอเก่งกว่าผู้หญิงที่ฉันเคยรู้จักทุกคน ชลธิชายิ้มกลับ รอยยิ้มที่ไม่มีน้ำตาเจือปนอีก เพราะเธอรู้แล้ว ว่าเธอไม่ต้องเป็นใครในสายตาใคร แค่เป็นแม่เป็นผู้หญิงธรรมดา ที่ลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง ก็เพียงพอแล้ว เมื่อเสียงระฆังหน้าร้านดังขึ้น วันใหม่ก็เริ่มต้นอีกครั้ง และในโลกที่กว้างใหญ่ หญิงสาวคนหนึ่งเดินต่อด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง เธออาจไม่มีบ้านหลังใหญ่ ไม่มีชื่อเสียงหรือชีวิตหรูหรา แต่เธอมีศักดิ์ศรี มีความรัก และมีลูกสาวที่เป็นดั่งแสงสว่าง ในเมืองที่เคยทอดทิ้งเธอไว้ข้างถนน เธอกลับยืนได้ ด้วยตัวเอง และนี่คือจุดสิ้นสุดของความเจ็บปวด และจุดเริ่มต้นของผู้หญิงคนใหม่ ผู้หญิงที่ชื่อว่าชลธิชา